ขี<_ <d> _้หยออิใครเคยกินเนนี้นะมาไม่มกินอันนี้แหละแลนไมฟอราเอ้ยยงกูกินมาขามออนไปเาะพี่น้องนี่นี่นี่แลนไฟากินแล้วเป็นยังไงซะกินลซสโอหอยวีเลยกินละี่เี้ ถึอง,ง,งามงามเนื้อหมาหมาสองตัว,ตวเดือนละสองไทยคอยพรพ้อมปะหมาสองตัวอ,อ๋ออ้ยหางหมูหางหมูมะต้มน้ำซุปกเปิยกเส้นแม่ใส่อะเล็กออขขบอ,อใ,ใส่อเออไอ้ใส่ กันแสงกันแดดกันลมลูกอายใส่ตาอายมันเลซี่ตาเรียวไกด์สัมคู่วัดซอบเห็นบอกมาทางนี้คนะจ๊ะบสัมคู่อู้ได้มาสามแต่เลยพาดคอบเอลิกอ๊อทอดกับเสพมาดิโอ้ยอย่าเฝ้าใจลูกอฝ้าใจกัเออคืออยู่เด็กเท่อยู่เด็กเนาะเอ้าเค่ียรไว้อยู่นี่แค่ดีอ๋อมัมมี่มีตัวเอียงนี่อ๋อเซตตาแมมี่มีเซตตาเออมีแนวเซต หมูบดตัวเห็ดไตอ่ะบันเซอแล้วทั้งก็กะเพราหมูง่ายๆหมูบดนี่ัดี้าเกาตัเก้าทิ้งเยอะต่นได้มันตัวนั่นตัวฮะห้มันตัวนั่นเออนี่ทไมมาแล้วมันหอมตัวเก้าตเก้าทำโบชาน่าไปให้เอ้โจโดรากินมลนก็เป็นข่าวันุแก๋ได้เอ็กซ์สไต นี่น้ำมันงางอย่าแกไขแกไอลูกเต้าเดาวด่าเหยียมพร้อมทุกสถานการณ์บ้านนี้นะโอ้ยไฟฟองมันมีกันได้ไปไมที่หายไปดีๆอ่ะเกินพออกกินพอก่อนโอู้ได้ยังไงครัเกินหกประมาณแล้วแบบเอือน้อยเอือนยาวมาไว ตน,นะอู้ไม่ลืมปุ้งนะคะพอหมูกสกป้งใช่พักขับเจ้านี่หัวพวงาญไงไปน้ำซุปใส่ขวบใส่ปิ้งกินกับแซ่บเพิ่มภูมคุ้มกัน <c oughs> ตอนนี้ซอกอาหารตั้งแต่เพิ่มภมคุ้มกันรักษาภูมคุ้มกันได้ดีขึ้นเนาะจิดใจอะมันดีแล้วเพราว่าหักตัวเองลายแล้ว มีแต่ร oh. ่างกายต้อ no งุณรวนหอมมันเพิ่มเออมันก็ปวดกจิตใจโมใจแน่หลยไอ้ไใส่เล้วมันระดดูได้ยังคนแพ้มีขอบัวนะย้มหนาวอ่ะไว้ใส่ล้วลูกอมีอ่ดีดีของมันีไอใสไอยเขาใส่กับใส่กับไบเซฟตี้ขอบุคยปกติต ah ้องมีของข้นมาค่ะลูกโอยมลลายเนาะ เฟอร์จ้าฮอลิเดย์ซัมเมอร์แพงกวา่าใจ่คันมัวอย่างราชขอบเจ้าเนาะละกะัเฟอร์ทำเปียกเน้นเอาละสลองข้ามปีไปเลยกินเน้นเขาจะได้อายุยืนข้ามปีกินอย่างกิน,กกนมาเปนดตอนไหนเนาะมามียันกินแล้วมันเสี <c oughs> ยอยู่สั้นดวคุณหนักสิ้นก้อนนิดน้อย s, สามสิบเจ็ดสอมสิบแปดดอนพี่นอกตะวานมักเอ็นมานี่ เอ็นมันติดสิ่งเอามาต้มน้ำเปลือกต้อจะไล่บางๆแซ่บ,บอันี้เน,นี่ยอู้ละล่ะมีมีกระดูกบบขางัวแล้วก็มีดูขาคองัวน้ำเปลือดน,น้ำซุปจะได้แซ่บๆหวานๆนี่มีกระยอทอดหมูยอทอดไว้ใส่ข้าวเปียกเส้นซอยต้มเสร็จเลยมันหอมแล้ว แล้วก็แป้งข้าวเจ้าแป้งสิงคโปร์แม่คันเซ็งขขาเปียะเนาะอัจทะี่เขาเฮ็ดเป็งเขาก็เฮ็ดสะอาดและปลอดภัยน่ะเพราะเขาเฮ็ดเองเขาก็ได้ใจผงอันอย่างเกาะเบเกิังโซดาหรือผงอันยีดเยอะเห็นมันเหนียวผงทีิพเป็นอันตรายจังมาหลอดมนเลงนะเขาบม่ได้ใจเห็นเป็นเส้นมันเนียวเหนียวคัน ใส่เองอย่างยีย้มเยิร์ตเขาสมาัครใส่น้ำขนมมันฟูมันได้หลายมันเหนียวเหนียวบะข่ามนะเบกกิ้งโซดาโซดาอย่างเขาเขได้ใส่เขาใส่แบบเพียวๆเ,เขาเจ้าแล้วกับแป้งสิงคโปร์เนาะแป้งนะมันเท่านั้นใส่น้ำผึ้แล้วก็บขั้นปลอดภัยนะน้ำผึ้งขาดเสื้อโลเขาก็ะขั้นเห็นเองกินเองสะอาดปลอดภยัยนะเน <laughs> าะแป้งเองมันก็เลยปรุงเอาบ่เออ นมนมใส่กาแฟกินกาแฟใส่นมใส่น้ำเท้งเพื่อสุขภาพนะคะน่ามันจะได้นานเ่าเปล่าเ <laughs> <laughs> ท่ากระเท่าใบไม่คุณภาพ <laughs>